สวัสดีครับ วันนี้ก็วันที่ สามสิบ สิงหาคมปี หกแปด นะครับ นี่ก็บ่ายๆแก่ๆนะครับเนาะ คลิปนี้สรุปโค้งสุดท้ายทุกสำนักให้ เอฟ ซี ทางช่องเพื่อเป็นแนวทางนะครับเนาะ ใครขาดตกคลิปไหนรวมที่คลิปนี้คลิปเดียวเลยนะครับเนาะ เริ่มต้นที่บ่าวสารคามไปครับเนาะ แคปหน้าจอไว้นะครับ แนวทางของบ่าวสารคามครับเนาะ วันนี้มั่นใจเหมือนเดิมนะครับเนาะ มั่นใจเหมือนเดิม วันนี้บนล่างเด่นเก้ารองแปดนะครับจับคู่ให้เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสาม แปดหนึ่ง แปดสอง แปดสามนะครับเนาะ เน้นที่เก้าสอง เก้าสาม แล้วก็แปดสามนะครับเนาะ ทั้งหมดทั้งมวลเน้นไปที่บนนะครับเนาะ บน บนล่างเน้นบนนะครับเนาะ ตัวกันก็คือเก้าศูนย์กับแปดศูนย์ครับเนาะ ตัวกันก็แคปหน้าจอไว้นะครับเนาะ วันนี้มั่นใจเหมือนเดิมนะครับเนาะ มั่นใจ ฝ่าสัญจรไปด้วยกันนะครับเนาะ ก็ชุดสามตัวมีให้ลุ้นเก้าชุดเหมือนเดิมนะครับเนาะ หลักร้อยคาดว่าเป็นหนึ่งว่าเป็นห้าหนึ่งเก้าศูนย์นะครับเนาะ จับคู่ให้ก็ใส่ตัวเน้นเมื่อกี้ที่กล่าวไปนะครับเนาะ คือห้าเก้าสอง ห้าเก้าสาม ห้าแปดสาม หนึ่งเก้าสอง หนึ่งเก้าสาม หนึ่งแปดสาม เก้าเก้าสอง เก้าเก้าสาม เก้าแปดสาม นะครับ เก้าชุด เน้นที่หลักห้ากับหลักหนึ่งนะครับ มาขีดเส้นใต้ให้ ส่วนศูนย์บ่าวซ้ำไม่ได้จับให้ครับเนาะ บ่าวซ้ำจะซื้อคนเดียว ถ้าเป็นเลขคู่คือเป็นเลขศูนย์ตัวเดียวเนาะ มั่นใจครับเนาะ ค่อนข้างมั่นใจ แคปหน้าจอไว้ครับเนาะ แคปหน้าจอไว้ ชุดสามตัวบน ห้ามเผลอครับเนาะ ห้ามเผลอ ปลายปีแล้วอาจจะแจ็คพอตก็ได้นะครับเนาะ ก็มาที่พี่ชายใจดีนะครับ บนเด่นเก้ารองเจ็ดนะครับ จับคู่ให้สี่คู่ครับเนาะ มีสี่เก้า ห้าเก้า สี่เจ็ด ห้าเจ็ด สี่คู่นี้เน้นไปที่สี่เก้ากับห้าเก้านะครับ ชุดสามตัวก็มีสี่ชุดนะครับ ก็มีเจ็ดสี่เก้า แปดสี่เก้า เจ็ดห้าเก้า แล้วก็แปดห้าเก้านะครับเนาะ ล่างก็มีเด่นห้ารองสี่ จับคู่ให้ก็สองห้าศูนย์สี่ หนึ่งห้าหนึ่งสี่นะครับ แปดคู่ สี่คู่ทำเนาะล่าง เก็บหน้าจอไว้นะครับเนาะ ล่างเน้นที่สองห้ากับศูนย์สี่นะครับเนาะ ขีดเส้นใต้ให้นะครับเนาะ แดงๆ พี่ชายใจดีงวดที่แล้วหกห้าเต็มๆครับเนาะ ข้างบนตัวเน้นเลยนะครับเนาะ งวดนี้แกก็บอกมั่นใจเหมือนเดิม ใครชอบจัดไปครับเนาะ จัดไปเลขน้อยคู่เนาะ แยกบนล่างให้ชัดเจนนะครับ พี่ชายใจดี ซื้อง่ายครับเนาะ ซื้อง่าย สวยครับเนาะ สองห้าศูนย์สี่ ผมชอบชุดล่างของพี่ชายใจดีมากเลย สองห้าศูนย์สี่ แคปหน้าจอไว้ครับเนาะ แคปหน้าจอไว้ มีลุ้นอีกแน่นอนนะครับวันนี้พี่ชัยใจดี ก็มาที่เซียนทวีครับเนาะงวดที่แล้วหกสามเต็มเต็มครับเนาะตัวเน้นเลยวันนี้ก็เลขตารางก็ห้าหกเก้าสามแปด บนล่างเด่นเก้ารองห้านะครับจะพูดเก้าสามเก้าห้าเก้าหก ห้าสามห้าหกห้าแปดนะครับเน้นที่เก้าสามเก้าห้าเก้าหกนะครับขีดเส้นใต้ให้นะครับเนาะ ชุดสามตัวมีสี่ชุดนะครับ จับคู่ให้ก็สามเก้าห้า สามเก้าหก หกเก้าห้า สามห้าหกนะครับ เน้นที่สองชุดแรกครับเนาะคือสามเก้าห้า สามเก้าหกขีดเส้นใต้ให้นะครับเนาะ งวดที่แล้วเต็มเต็มของวันนี้ ลุ้นแสนแตกไปกับเซียนทวีครับเนาะใครยังไม่เคยถูกหวยก็แนะนำให้ตามเซียนทวีมันเคยพูดไว้ครับเนาะ ไม่เกินสามงวดครับเนาะ มีลุ้นแน่นอนครับเนาะแคปหน้าจอไว้นะครับของเซียนทวี ปกติเซียนทวีเลขตารางจะเป็นหกตัวครับช่วงนี้เหลือแค่ห้าตัวเนาะปรับลดลง ก็ ห้ามเผลอนะครับเนาะห้ามเผลอเซียนทวี ก็มาที่ชุดเดียววัดใจครับเนาะโค้งสุดท้ายเซียนทวีครับเนาะคือสามเก้าห้านะครับ ชุดนี้แกชอบที่สุดถ้ามาคือแสนแตกเท่านั้นนะครับเนาะ สามเก้าห้าก็ตัดเล่นด้วยครับก็คือสามเก้า สามห้า เก้าห้านะครับ สามชุดนะครับเนาะ เอาชุดเดียวนะผู้ผิดตัดเล่นสามคู่ ดูที่จะเป็น แสนแตกงวดที่แล้วไหมลุ้นไปด้วยกันเนาะงวดที่แล้วชุดเดียว วัดใจช่วงโค้งสุดท้ายแกเต็มเต็มนะครับเนาะเต็มเต็มเลย วันนี้ค่อยเป็นไปตามคาดครับเนาะ <coughs> ค่อยเป็นไปตามคาด ขอให้สามตัวแตกไปเลยครับเนาะเลขสวยด้วยครับเนาะเลขสวยด้วยสามเก้าห้า เลขที่ออกบ่อยครับเนาะสามเลขเดือนดีครับเนาะเลขสามกับเลขห้าเดือนดี ก็มาที่ลุงใจดีนะครับลุงใจดี บนล่างเด่นเจ็ดรองห้านะครับ จับคู่ให้ก็เจ็ดคู่เหมือนเดิม คือห้าเจ็ด ห้าเก้า ห้าหนึ่ง เจ็ดเก้า เจ็ดหนึ่ง เก้าหนึ่ง แปดหนึ่งนะครับเจ็ดคู่ จะเน้นที่หลักห้าก็คือห้าเจ็ด กับห้าหนึ่งนะครับ แล้วก็เจ็ดหนึ่ง เก้าหนึ่งนะครับเนาะก็เก็บหน้าจอไว้นะครับของคุณลุงใจดีครับเนาะ เจนชอบหนึ่งมากครับเนาะห้าหนึ่ง เจ็ดหนึ่ง เก้าหนึ่ง สามคู่ มีลงท้ายด้วยหนึ่งมีสามคู่นะครับเนาะ คุณลุงใจดีนะครับเนาะ เลขเด่นแกเดือนดีมากนะครับเนาะห้ามพลาดห้ามเผลอครับเนาะเจ็ดกับห้าแก ก็มาที่อาจารย์ทองนะครับเนาะอาจารย์ทอง บนล่างเด่นสี่รองแปดนะครับ จับคู่ให้ สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่สาม แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสอง แปดสามนะครับแปดคู่ เน้นไปที่สี่หนึ่ง สี่สาม แปดหนึ่ง แปดสามนะครับตัวเน้นของแกครับเนาะขีดที่ใต้ให้แคปหน้าจอไว้ครับเนาะออกสู่ชุดสามตัวมีสามชุดนะครับของอาจารย์ทองครับเนาะ มีศูนย์แปดสาม ห้าแปดหนึ่ง แล้วก็ศูนย์แปดหนึ่งนะครับ ชุดสามตัวมีสามชุดครับเนาะ ก็ เลขสวยครับเนาะเลขสวย สี่กับแปด แปดงวดที่แล้วก็เข้ามาหลักร้อยครับเนาะ หลักร้อยมาสองงวดซ้อนครับเนาะงวดหลักร้อย งวดนี้จะขยับจากหลักร้อยมาอยู่หลักสิบหลักหน่วยหรือเปล่าก็ลุ้นไปด้วยกันครับเนาะ ที่แน่ๆ อาจารย์ทองคาดว่า มาหลักสิบครับเนาะแกจับให้เลยแปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสอง แปดสามนะครับของอาจารย์ทอง เลขเด่นเลขวิ่งแค่เดือนดีครับเนาะก็ แคปหน้าจอไว้นะครับของอาจารย์ทองครับเนาะอาจารย์ทอง เด็กเดือนดีครับเนาะ เด็กแปดเดือนดีหลังจากสามเดือนดีช่วงหนึ่งก็แปดมาเดือนดีแทนครับเนาะ แล้วก็มาที่เซียนใจดีนะครับเซียนใจดี บนล่างนะครับเด่นเก้าเด่นเจ็ดรองเก้านะครับ จับคู่ให้ก็เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสาม เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสามนะครับแปดคู่ แปดคู่นี้แกให้เน้นไปที่เจ็ดศูนย์กับเจ็ดหนึ่งนะครับ แล้วก็เก้าศูนย์ เก้าหนึ่งครับเนาะขีดเส้นใต้ให้แดงๆ เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เก้าศูนย์ เก้าหนึ่งเขาบอกว่าหวยสัญจร เก้าเดือนดีมากดลุ้นไปครับเนาะเก้าจะมาจริงไหม บ่าวสามส่วนตัวก็เน้นเก้าเหมือนกันครับเนาะ จำไม่ผิดก็เก้าสอง เก้าสามครับเนาะก็แคปหน้าจอไว้นะครับเนาะแคปหน้าจอไว้ ไปฝ่าสัญจรไปด้วยกันครับเนาะสัญจรค่อยเป็นแค่ทางผ่านนะครับ ก็ มาที่หวยซองลับนะครับ หวยซองลับบนวิ่งหกตัวเดียวครับเนาะแคปหน้าจอไว้นะครับ วิ่งหกตัวเดียวจับคู่ให้สองคู่เท่านั้นครับเนาะคือหกเก้า หกเจ็ด ชุดสามตัวก็เจ็ดหกเก้าครับเนาะเจ็ดหกเก้า ก็มาถึงเลข สามตัวนี้ครับเนาะจับไฟกัน ก็ล่างนะครับเด่นสี่ตัวเดียวครับเนาะ จับคู่ให้ก็สองสี่ศูนย์สี่ครับเนาะสองสี่ศูนย์สี่ เก็บหน้าจอไว้นะครับเนาะหวยซองลับ เด็กสวยครับเนาะ ก็มาที่สุดท้ายที่ลุงอ้วนครับเนาะเลขติดบนล่าง แต่ที่ผ่านมาเข้าบนทุกงวดเลยครับเนาะ สิบงวดที่ผ่านมาผิดงวดเดียวครับเนาะ ผิดงวดเดียว ไอ้ที่เข้ามาทั้งหมดคือเข้าบนทั้งนั้นเลยครับเนาะก็เข้าล่างมาสามสี่งวดแต่บนยืนพื้นครับเนาะ สี่แปดสองครับเนาะสี่แปดสองเราจะมองเห็นชัดครับเนาะเขียนให้สองแผ่น แคปหน้าจอไว้ครับเนาะแคปหน้าจอไว้ วันนี้ก็ทุกคนถูกหวยรวยเงินครับเนาะร่ำรวยไปด้วยกันครับเนาะเอาฝากไว้คลิปนี้นะครับเจอกันคลิปหน้านะครับเนาะคลิปนี้ก็สวัสดีครับ